สาวโสดหญิงรัฐาค่ะ ดูเหมือนว่าจะโสดนานเกินนะคะ จนแม่น้อยเนี่ยเริ่มออกปากว่าอยากจะให้ลูกสาวแต่งงานซะแล้ว
ส่วนคนที่ไม่โสดอย่างสาวแพนเค้กครับล่าสุดก็ควงสารวัตรหมีนะครับที่เพิ่งจะเข้ารับการผ่าตัดที่เท้า เดินเขยกออกงานโชว์ความหวานให้คนโสดได้อิจฉากัน
โชว์ความหวานจนคนโสดอิจฉาตาร้อนเลยล่ะค่ะ คู่รักปาท่องโก๋แพนเค้กเขมนิจที่ควงแฟนหนุ่มนายตำรวจสารวัตรหมีมาออกงานอีเวนต์ต้อนรับวันแห่งความรัก ทั้งที่แฟนหนุ่มเพิ่งจะผ่าตัดเส้นเลือดเท้าแตกไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน โดยสลัดไม้ค้ำเท้าทิ้งชั่วคราว เพื่อให้โชว์ออกมา perfect ที่สุด ซึ่งพยาบาลส่วนตัวอย่างสาวแพนออกปากเป็นห่วงแฟนหนุ่มที่ออกกำลังกายหนักเกินไปจนบาดเจ็บมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ
ต้องเรียกว่าผมทะลึ่งเองซนเอง ออกกำลังกายหักโหม ไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้บาดเจ็บบ่อย
บางทีเราใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายผิดประเภทมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงสัยต้องออกมาเป็นคำสั่ง <laughs> ก็อาจจะต้องบอกให้ระวังกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาจะเดินทางหรือจะไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีแล้วเป็นจะได้ระวังมากขึ้น
ด้านสาวโสดอย่างหญิงรัฐาไม่ว่ากี่ปีก็ยังไม่มีหนุ่มรู้ใจเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไม่ใช่ไม่อยากมี แต่ยังไม่เจอใครที่โดนใจเท่านั้นเอง ทั้งที่ไม่ได้ตั้งสเปคหนุ่มในฝันเวอร์มากมาย พร้อมโต้ว่าแม่น้อยโพงามเร่งให้แต่งงานแล้วล่ะค่ะ
อย่าไปเชื่อเวลาแม่พูดนะคะ เวลาแม่ให้ข่าวปากกับใจไม่ค่อยตรงกันหรอกค่ะหญิงก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปเจอใครด้วยอ่ะไม่ได้ตั้งสูงอ่ะขอให้เป็นคนดีเป็นคนขยันอะไรเงี้ยหญิงชอบผู้ชายขยัน ขยันไม่ต้องรวยไม่ต้องเป็นใครมาจากไหนหญิงว่าขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็รักเราจริง ก็มีเป็นเพื่อนๆรุ่นน้องอะไรซะส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาจีบอ่ะ
ส่วนวาเลนไทน์นี้นะคะ สาวหญิงที่ไร้คู่ก็ don't care ขอใช้ชีวิตแบบสาวโสดนัดกินข้าวกับเพื่อนๆ แบบไม่มีคนรู้ใจค่ะ
มาที่พระเอกผิวเข้มเกรทวรินทร์กันบ้างนะครับแววว่าอยากจะเคลียร์คิวละครเพื่อที่จะบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ภายในปีนี้ครับ
แม้จะเคยบอกว่ามีแผนบวชทดแทนคุณพ่อแม่ในปีนี้ แต่พระเอกผิวเข้มเกรทวรินทร์ก็ยังเคลียร์คิวไม่ได้สักทีนะคะ เพราะตอนนี้ติดถ่ายละครอยู่อีก2เรื่อง แต่ยืนยันตั้งใจบวชแน่นอน แถมปีนี้ยังเป็นปีชง 100% และถูกทักให้ระวังเพราะจะมีเหตุให้ชีวิตต้องเหนื่อยมาก ซึ่งตนก็ได้ไปไหว้พระทำบุญเพื่อความสบายใจของตัวเองและครอบครัวแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเราเนี่ยจะเหมือนตัดสินใจทำงาน เหมือนหาเรื่องให้ตัวเองอ่ะ อาจจะเป็นงานหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่แล้วแต่ที่มาเกิดจากการตัดสินใจของเราแล้วทำให้เราเหนื่อยแล้วทำให้เราลำบากใจอะไรที่สามารถทำแล้วทำให้คุณแม่สบายใจหรือ ทำให้เราแก้ชงได้อย่างเช่นทำพิธีอะไรหลายๆอย่างก็มีบ้างแต่ ไม่ถึงกับหมกมุ่นนะแต่เราเชื่อ เรื่องพวกนี้ก็เรียกว่า เป็นสิ่งดีแล้วกันที่ได้รู้ว่าเราชงปีนี้เราจะได้ ระวังตัว
ส่วนข่าวที่ว่านักแสดงสาวดาวรุ่งดาวพิมพ์ทองหอบดอกไม้ไปให้กำลังใจหนุ่มเกรทหลังเวทีคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านมานั้น เจ้าตัวขอปัดว่าไม่เป็นความจริง และความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ
คือเราอะตัวเราเนี่ย ไม่มีอะไร ที่คนจะเข้าใจผิดมากไปกว่านี้แล้ว <laughs> คือคนก็เข้าใจอย่างนี้แล้วซึ่งไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าบางทีเกรงใจน้องเขาอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เวลามีคนมาถามตรงนี้จริงๆมันก็จริงๆเราก็เป็นพี่น้องอยู่แล้วคือ บางทีเราอาจจะพูดเล่นไปบางทีแบบทำให้น้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะสถานะยังเป็นแค่พี่น้อง ส่วนจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้หรือไม่ เจ้าตัวก็ตอบตามสไตล์ดาราว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
จากเรื่องของหนุ่มหล่อนะคะ มาที่สาวหล่อกันบ้างค่ะซีภูวรินทร์ค่ะ มาอัปเดตทั้งเรื่องของสุขภาพนะคะ รวมถึงประเด็นเรื่องต่อไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดค่ะ
เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ออกมายอมรับผ่านสื่อว่าน้อยใจต้นสังกัด RS แบบสุดๆ ค่ะ นักร้องสาวหล่อซีภูวรินทร์เพราะไม่ป้อนงานมาให้หลายเดือนแล้ว ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดใจผ่านไมค์นายเตอร์เทนว่ายังเหลือพันธะกับ RS อีก 6 เดือน ซึ่งตนก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาค่ะ พร้อมแย้มมีค่ายเพลงดังจีบเข้าสังกัดใหม่แล้วด้วยละค่ะ
ก็อาจจะไป เขาเรียกอะไรไปคุยกับผู้ใหญ่ทางอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ลองหางานที่เราชอบแล้วก็ไปทำอะไรข้างนอกที่ทำได้เต็มที่อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ซีก็ยังเป็นศิลปินในสังกัด RS อยู่ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานใน RS อย่างเต็มที่ก่อนแล้วพอหมดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ส่วนผลกระทบหลังถูกรถกระบะชนที่หน้าวัดปทุมวนารามย่านปทุมวันเมื่อเกือบ 3 ปีที่แล้ว อาการอื่นๆก็หายขาดหมดแล้วนะคะ ยกเว้นกะโหลกหน้าผากที่ยังคงยุบผิดรูป เจ้าตัวจึงเตรียมไปปรึกษาคุณหมอเพราะหวั่นมีผลในระยะยาวค่ะ
คุยกับหมอแล้วหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามันยังยุบไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่แนะนำให้ทำแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มยุบแล้วก็เหมือนยุบมากแล้วก็คิดว่าจะไปทำอยู่ก็ไม่หล่อ <laughs> เดี๋ยวไม่หล่อเหมือนเดิม
และเมื่อสะกิดถามถึงเรื่องความรักกับสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปี สาวหล่อหน้าใสก็ย้ำว่าแฮปปี้ดีเวอร์ค่ะ แถมครอบครัวทั้งสองฝ่ายยังยินดีเปิดไฟเขียวผ่านตลอด จนเจ้าตัวสามารถลบภาพเจ้าชู้เป็นสาวหล่อหลายใจเหมือนที่ผ่านมาได้แล้วล่ะค่ะ